สวัสดีค่ะ พบกับหญิงกับเมนูบ้านๆที่เพื่อนๆก็สามารถทำตามได้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หญิงขอหาเมนูเคลียร์ของสดในตู้เย็นก่อนค่ะนี้ถึงคิวของปลากระบอกแล้วค่ะ
วัน
หญิงจะเอามาแกงใส่สับปะรดนะคะ เป็นเมนูง่ายๆที่อร่อยมากอีกเมนูหนึ่งนะคะ หญิงก็จะจัดการปอกสับปะรดแล้วก็หั่นชิ้นประมาณนี้เลยค่ะ หั่นไปหญิงก็กินไปนะคะ เพราะว่าสับปะรดที่หญิงเลือกมาเป็นแบบหวานนำค่ะ สับปะรดก็จะมีความเปรี้ยวหวานนะคะ ก็จะไม่หวานไปเลยทีเดียว หญิงขอจัดการตัดขี้ปลาทิ้งก่อนค่ะ แล้วหั่นครึ่งแบบนี้เลยค่ะ หญิงล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดการในส่วนของปลาเรียบร้อยแล้ว พักไว้ก่อนนะคะ เรามาเริ่มแกงกันค่ะ หญิงใส่น้ำเปล่าประมาณครึ่งถ้วย ตามด้วยน้ำพริกแกงส้มใต้ค่ะ หญิงจะไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวใส่สับปะรดไป สับปะรดจะออกน้ำอีกค่ะ ละเลงละลายน้ำพริกแกงเรียบร้อยแล้วก็ขอชิมสักนิดนึงนะคะ
หญิง
ว่าเผ็ดพอหรือยังเมื่อได้รสชาติความเผ็ดที่ต้องการแล้ว
เมื่อ
หญิงปรุงรสด้วยกะปิ น้ำปลาและน้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ เป็นการปรุงรอบแรก เมื่อน้ำพริกแกงเริ่มเดือดแล้ว หญิงใส่สับปะรดลงไปเลยค่ะ หญิงก็จะรอให้ทุกอย่างเข้ากันสักครู่นะคะ รอให้น้ำแกงเดือดอีกหนึ่งรอบ ชิมรสดูนะคะ หญิงว่ายังขาดเปรี้ยว หญิงขอใส่น้ำมะขามเปียก น้ำปลา และผงชูรสลงไปอีกเล็กน้อยค่ะ เมื่อได้รสชาติที่ต้องการแล้ว หญิงค่อยๆใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ รอจนกว่าเนื้อปลาจะสุกค่ะ ลองเช็คดูว่าเนื้อปลาสุกหรือยัง เราเอาทัพพีค่อยๆกดดูนะคะ ถ้าเนื้อปลาแข็งแล้วแสดงว่าเขาสุกแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูแกงส้มปลากระบอกใส่สับปะรดของหญิงในวันนี้ เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะ และรสชาติก็อร่อยมากๆเลยด้วยค่ะ ส่วนตัวแล้วหญิงชอบกินแกงส้มใส่สับปะรดนะคะ เราไปกินแกงส้มของเรากันดีกว่าค่ะ หญิงลืมบอกไปค่ะ เมื่อใส่เนื้อปลาแล้วเราจะไม่คนนะคะ เราจะทิ้งไว้จนกว่าปลาจะสุกค่ะ ค่อยๆใช้ทัพพีตะล่อมตะล่อมได้นะคะ แต่อย่าคนค่ะ ไม่งั้นจะคาวนะคะ และจะทำให้เนื้อปลาแหลกด้วยนะคะ เวลาที่หญิงแกงส้ม ส่วนตัวหญิงแล้วหญิงจะใช้น้ำไม่มากนะคะ เพราะหญิงว่าเขาจะเข้มข้นแล้วก็ปรุงง่ายค่ะ ปรุงให้อร่อยง่ายดีเมนูของหญิงรสชาติจะค่อนข้างจัดจ้านและเข้มข้นกับทุกเมนูเลยนะคะ
เม
เมนูแกงส้มปลากระบอกใส่สับปะรดก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่หญิงชอบกิน แต่ก็ไม่ได้ค่อยทำกินบ่อยๆค่ะแกงส้มสับปะรดจะมีรสชาติหวานๆนะคะ
แกง
เปรี้ยวๆ แล้วก็มีความเค็ม แล้วก็ความจัดจ้านของน้ำพริกแกงส้มใต้ค่ะ อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะอีกหนึ่งเมนูเปลืองข้าวของหญิงเลยนะคะ
เป็น
เพื่อนๆคนไหนที่ยังคิดไม่ออกว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรกินดีแวะมาดูกับข้าวกับหญิงนะคะสำหรับวันนี้หญิงขอตัวไปกินข้าวต่อก่อนแล้วนะคะ
อย่าลืม
บ๊ายบายค่ะ